กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปัญญาบาติก ตั้งอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม หมู่ที่ สอง ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล กลุ่มวิสาหกิจปัญญาบาติก ออกแบบลวดลายมีการประยุกต์เอาภาพจำลองสภาพแวดล้อม ทะเลโบราณในยุคออโดวิเชียน หรือเมื่อประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน มาทำเป็นผ้าลายผ้า ใช้วัสดุจากอุทยานธรณี วัสดุธรรมชาติ พวกแร่ธาตุ ดิน ใบไม้ เปลือกไม้ ผลไม้ ที่เกิดในพื้นที่อุทยาน มาทำเป็นวัสดุย้อมสีลวดลาย มุ่งเน้นการอนุรักษ์ และสร้างมูลค่าเพิ่มจากมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่น ขั้นตอนการเตรียมสีดินเทอราโรซา เตรียมสีธรรมชาติจากดินเทอราโรซา โดยนำดินมาแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งสัปดาห์ จากนั้นนำไปต้มเป็นเวลาหนึ่งวัน ใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง กรองเอาเฉพาะน้ำ และนำมาผสมกับเกลือละลายให้เข้ากัน ขั้นตอนการย้อมสีผ้าด้วยสีดินเทอราโรซา เขียนเทียนเพื่อสร้างลวดลายบนผืนผ้า นำผ้าที่สร้างลวดลายแล้ว จุ่มลงในสีดินที่เตรียมไว้ ขยำผ้ากับสีดินเพื่อให้เส้นใยดูดซับสีให้มากที่สุด นำผ้าที่ได้จากการย้อมสีดินล้างให้สะอาด ตากผ้าในที่ร่มมีลมพัดผ่าน เตรียมน้ำเพื่อต้มผ้า การต้มผ้าเพื่อละลายเทียนออกจากผ้าต้องใช้น้ำเดือดสองน้ำ น้ำที่หนึ่งต้มน้ำเปล่า น้ำที่สองน้ำเปล่าผสมผงซักฟอก และน้ำยาล้างจาน เพื่อช่วยในการละลายเทียนบนผืนผ้า นำผ้าสีดินเทอราโรซาไปจุ่มน้ำให้เปียกแล้วบิดน้ำออก นำไปต้มในน้ำที่หนึ่ง เพื่อลอกเอาเส้นเทียนออกจากตัวผ้า ต้มไปสักระยะหนึ่ง นำผ้าไปต้มต่อน้ำที่สอง จนกว่าเทียนบนผ้าจะลอกออกหมด นำผ้าขึ้น ล้างให้สะอาด ตากผ้าในที่ร่ม มีลมพัดผ่าน ผ้าที่ได้จากการย้อมไปตัดเย็บเป็นชุดหรือผลิตภัณฑ์ตามต้องการ